สวัสดีค่ะ พบกับไทยชามส์ณประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้พาเข้าครัวอีกแล้ว พอดีได้นี่เลย ขาหมูค่ะ ไปตลาดมาได้ขาหมูมาสองขานะคะ เราก็จะมาทำขาหมูกัน ล้างก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวก็เอามาทอดนะคะ ขาหมูนี่ปกติที่นี่ขายขาละเจ็ดสิบกว่าโคนค่ะ ก็ชั่งตามน้ำหนักนะคะ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้เขาคุณแม่น้องข้าวได้ที่ลดราคามานะคะ ขายขาละ สามสิบห้า โครน ปกติถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยนะคะ บางร้านบางที่ถ้าโชคดีเขาจะขายอยู่ สามขาร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวพอล้างเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่น้องข้าวจะขูดขูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอีที่เขาทำมาเนี่ยอาจจะแบบยังไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขูดขูด แล้วก็ล้างอีกรอบนะคะ อันนี้เราจะเอาไปทอดก่อนค่ะ นี่ เสร็จแล้วก็จะหั่นนิดนึงนะคะ หั่น บั้งค่ะ บั้งสักสามบั้งพอละ ด้านหนึ่งอะนะคะ แล้วส่วนด้านนี้ก็ทำไว้สองบั้ง ทอดเอาน้ำมันออกค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะแบบตรงกลางแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ อุ๊บ ของเล่นน้องข้าวหล่นลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่เราจะทำพะโล้ขาหมูนะคะ ได้แล้วหนึ่งขา นี่ค่ะ เดี๋ยวคลุก วันนี้เราจะทอดข้างนอกค่ะ แม่น้องข้าวจะโรยเกลือแบบนี้ จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันข้างนอกค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้เตาบาร์บีคิวเลยนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราเอาขาหมูลงไปใส่ ใส่ขาที่สองลงไปทอดนะคะ วิถีไทยต่างแดนนะคะ เมื่อก่อนไม่มีหรอกค่ะ ขาหมูแบบนี้ขายหาซื้อได้ไม่ง่ายหรอกค่ะ <laughs> ข้าวขาหมู ขาหมูกรอบนี่เยอรมันคงมีเยอะเนาะ แต่ที่เดนมาร์กไม่ค่อยมีหรอกค่ะ แต่ช่วงหลังมานี่น่าจะสามปีมาเนี่ยนะคะ โอ้โห หาซื้อขาหมูแบบนี้นะง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ก็เลยเสร็จพี่ไทย <laughs> ได้ทำข้าวขาหมู พะโล้ขาหมู ขาหมูกรอบ ขาหมูย่าง เมนูขาหมูต่างๆนะคะ เอาขาหมูมาทอดกรอบผัดกะเพรา เอาขาหมูมาทอด ต้มจิ้มลวกค่ะ ทำได้ทุกเมนูเลยค่ะค่ะ ทอดขาหมูเสร็จแล้วมาต่อมาเรามาทำเตรียมต้มพะโล้นะคะ พะโล้ขาหมูค่ะวันนี้ แม่บ้านต่างแดน พาทำอาหารไทยในครัวฝรั่งนะคะ อันนี้ก็คือใจสั่งปรุงขาหมู <laughs> เอากระเทียมกับข่าค่ะ ลงไปคั่วในกระทะเลยค่ะ คั่วให้หอมนะคะ ก่อนที่จะเอาขาหมูที่ทอดแล้วลงไปค่ะ พอเริ่มเหลืองนะคะ ก็ใส่ซินนามอนค่ะ แท่งซินนามอนนี่ มีทั้งเป็นแท่งทั้งเป็นเปลือกนะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บค่ะ มีเป็นก้อนๆ ไม่ต้องค่ะ มีดอกจันด้วยค่ะ ชอบค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ หอมเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาขาหมูลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ ขาหมูอันนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำราดนิดนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำต้มสุกค่ะ กลิ่นหอมหอมแหละ หอมฟุ้งเลย แม่บ้านต่างแดนพะโล้ขาหมูค่ะ เดือดปุดๆเลย ไม่มีรากผักชีอะค่ะ แม่น้องข้าวมีนี่ <laughs> เนี่ย หัวอะไรนะ ที่เพื่อนๆเอามาตำส้มตำกันอะ โอ๊ย จำชื่อไม่ได้หัวอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ เอามาใส่เป็นแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ คือปลูกแล้วมันติดหนาว มันไม่ทันได้เป็นหัวโตค่ะ <laughs> เลยเอามาทำแบบนี่เลยค่ะ ใส่เหมือนแทนรากผักชีค่ะ ขาหมูของเราเดือดปุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเห็ดกับเขาด้วย <laughs> เห็ดผึ้ง <laughs> เห็ดหอมค่ะเพื่อนๆ เห็ดหอมตากแห้งค่ะ จากร้านเอเชียนะคะ ขาหมูค่ะ ขาหมูพะโล้ขาหมูค่ะ ได้เวลาใส่ไข่ต้มนะคะ เราก็ใส่ไข่ต้มลงไปเลย นี่ เดี๋ยวเราก็ตุ๋นไปอีกนะคะ วันนี้เราทานพะโล้ขาหมูไข่นะคะ ไข่พะโล้ขาหมูณประเทศเดนมาร์กค่ะ เชิญที่โต๊ะอาหารนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ นี่นี่ it's done <laughs> มามามา เราไปกินด้วยกันนะคะ พะโล้ขาหมูยั่วๆ หวานอร่อยหอมตลบอบอวนหอมอบเชยค่ะ ซินนามอนค่ะ หอมหอมหอม หอมนู่น พัดลมพัดไปข้างบ้านนู่นเลยค่ะ <laughs> เพื่อนบ้าน หอมสุดๆ เจอกันที่โต๊ะค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ มาเลย มาเลย มาค่ะ มาค่ะ